ในตอนที่แล้วเราได้ทำความรู้จักและได้พูดคุยถึงจุดเริ่มต้นของการเล่นกีฬายิงธนูของน้องป่านคมกิจดวงสุวรรณและเราก็ได้รู้จักอุปกรณ์ในการเล่นกีฬายิงคันธนูโค้งกลับกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เรามาดูวิธีการยิงคันธนูโค้งกลับว่ามันมีวิธีการยิงอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการยิงธนูกันดีกว่านะคะว่าจะมีวิธีการยิงยังไงบ้าง ค่ะน้องป่านคะสำหรับกีฬายิงธนูเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหนบ้างคะ
สำหรับผมผมคิดว่าเสน่ห์ของมันนี่คือแบบหนึ่งทำให้เรามีสมาธิอันนี้คือสิ่งที่สำคัญสองทำให้เรารู้จักคิด แล้วก็แยกคิดว่าจุดไหนที่เราเสียบกพร่องซึ่งเราต้องแก้ไขหรือว่าในเวลาทั้งซ้อมและที่สำคัญคือในเวลาแข่งขัน ว่าถ้าชุดนี้เรายิงดีขึ้นไปเราจะสามารถยิงดีให้ตลอดให้จบสกอร์หรือเปล่าหรือว่ามีการดวลเราดูที่จิตใจเราแน่วแน่หรือเปล่า ว่าเราจะตื่นเต้นกับคู่ต่อสู้ไหมหรือว่าอะไรคือว่าเป็นกีฬาที่แข่งขันกับตัวเองอะครับ ไม่ได้ใช่กีฬาปะทะ ซึ่งว่าผมว่ามันมีเสน่ห์ดี มันทำให้ผมคิดได้หลายอย่าง เลือกจุดที่คิดว่าบางทีแบบเรายิงไม่ดีทำยังไงให้ เราจะกลับมาฟื้นฟูคะแนนให้มันดีๆๆขึ้นไป อันนี้
แล้วสำหรับกีฬายิงธนูเนี่ยมันให้อะไรบ้างกับน้องป่านนะคะ
อย่างแรกกีฬาสำหรับกีฬาก็ต้องหนึ่งให้ความแข็งแรงอยู่แล้วครับ ทุกกีฬาผมเชื่อได้และที่สองผมคิดว่าให้สมาธิ ให้สมาธิมากแล้วก็เรายังนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อีก และความแข็งแรงสามให้ความมุ่งมั่น ทะเยอทะยานสำหรับผม ครับ
แล้วช่วงปลาย ปีที่จะถึงเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนจะมีได้ลงแข่งขันซีเกมด้วยก็คืออยากรู้ว่าความพร้อมตอนเนี้ยมีความพร้อมมากแค่ไหนคะ
ผมคิดว่าจะความพร้อมตอนนี้หรือตอนนั้นผมคิดว่า ขณะตอนนี้ผมก็ ถ้าถึงตรงนี้ผมก็พร้อมอะครับแต่ถ้าถึงตอนนั้นผมคิดว่าผมยิ่งพร้อมยิ่งกว่า ถ้าถามว่าหวังผลขนาดไหน ทุกคนนะครับอย่างผมก็ต้องหวังชัยชนะอยู่แล้ว และพยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วหลังจากจบการแข่งขันซีเกมแล้วคือได้ตั้งเป้าหมายอนาคตไว้ยังไงบ้าง
เอเชียนเกมครับตามลำดับ จะพยายามทำให้ได้
ค่ะพวกเราชาวไทยก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์น้องป่านคมกิจดวงสุวรรณในศึกซีเกมที่จะถึงระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 ธันวาคมนี้ ที่กรุงเนปิดอว์ประเทศเมียนมานะคะ งั้นพี่บีก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องป่านได้แชมป์กลับมาฝากชาวไทยทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับและผมจะทำเพื่อประเทศชาติให้ดีที่สุดให้เต็มความสามารถของผมครับ
คุณผู้ชมคะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่ากว่าที่เขาจะได้ชัยชนะและความสำเร็จมา มันไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะคะ แต่เขามีความมุ่งมั่น ขยันฝึกซ้อม และก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาที่เจอค่ะ สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้น นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆได้นะคะ ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ วราพรเหลืองสวัสดิ์ รายงาน